สวัสดีค่ะเพื่อโลกเพื่อเราเช้าวันนี้กับดิฉันจารุวรรณจันจินดาค่ะวันนี้เรายืนกันอยู่ที่นอกสถานที่ค่ะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้จัดกิจกรรมเพื่อฟื้นคืนพื้นที่ที่นี่ซึ่งเคยเป็นพื้นที่อดีตของบ้านผางามรีสอร์ทค่ะซึ่งได้ดำเนินคดีและคดีสิ้นสุดลงแล้วจึงได้นำนักเรียนประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า หนึ่งพัน คนมาร่วมกันปลูกป่าเพื่อฟื้นคืนพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไร่ค่ะ
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีที่เคยถูกรีสอร์ทบุกรุกและได้ดำเนินคดีจนสิ้นสุดแล้วโดยได้ระดมเยาวชนและชาวบ้านกว่า หนึ่งพัน คนร่วมปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูให้สภาพผืนป่าแห่งนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งซึ่งนายนิพนธ์โชติบาลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการทวงคืนผืนป่าซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีภารกิจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ส่งเสริมและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนซึ่งการปฏิบัติการฟื้นฟูสภาพป่าในครั้งนี้ได้ดำเนินการที่อุทยานแห่งชาติทับลานในพื้นที่ที่ยึดคืนจากการบุกรุกของนายทุนที่ถูกสร้างเป็นรีสอร์ทและคดีสิ้นสุดแล้วได้แก่คดีบ้านผางามรีสอร์ทที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางผู้ประกอบการบ้านผางามรีสอร์ทได้ยินยอมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานด้วยตนเองจนแล้วเสร็จเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนั้นเพื่อเป็นการฟื้นฟูป่าเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมอุทยานแห่งชาติจึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นสำหรับพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานมีคดีบุกรุกพื้นที่กว่า สี่ร้อยห้าสิบ คดีที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักต่อเนื่องเพื่อทวงคืนผืนป่ากลับมาให้เป็นป่าที่สมบูรณ์ดังเดิมโดยในเดือนมิถุนายนนี้มีรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศได้รื้อถอนเรียบร้อยแล้วจำนวน แปด คดีและอยู่ในระหว่างการรื้อถอนอีก สอง คดีคือบ้านทะเลหมอกรีสอร์ทและเมืองในหมอกรีสอร์ทซึ่งทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีสำหรับพื้นที่ที่ถูกบุกรุกทางด้านอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาทางกรมอุทยานแห่งชาติกำลังเร่งดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องต่อไปทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นการบุกรุกพื้นที่ป่าการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าการล่าและค้าสัตว์ป่าสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ หนึ่งสามหกสอง สายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เพื่อโลกเพื่อเราเช้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ